สวัสดีค่ะ ทุกท่าน ไปเก็บผักบุ้งกันค่ะ อันนี้นะคะ ทางพี่เล็กไปเก็บผักบุ้งนะคะ อันนี้ไทยวัสดุนี่ ข้างบ้านพี่เล็กนะคะ บ้านข้างบ้านพี่เล็กก็จะเป็นไทยวัสดุ แล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโลตัส นู่นโลตัสนะคะทุกท่าน โรงพยาบาลพญาไท นี่บ้านพี่เล็กนะคะทุกท่าน ถ้าใครมาไม่ถูกก็มา ไทยวัสดุก่อนเด้อ มาตั้งหลักที่ไทยวัสดุ ไทยวัสดุ นี่นะคะ มาอยู่ตรงป้ายพี่เล็ก อยู่ตรงป้ายนี่แล้วนะคะ พี่เล็กจะมารับนะคะ <laughs> ใครมาไม่ถูกก็มาอยู่ โลตัสก่อนก็ได้นี่ มาอยู่โลตัสรอพี่เล็กก็ได้นะคะ ทุกท่าน อันนี้โรงพยาบาลพญาไทนะคะ ข้างบ้านพี่เล็กนะคะ หน้าบ้านพี่เล็กเนาะ ออกจากซอยนวมินทร์ 139 มาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้วันหยุดนะคะท่าน วันนี้วันหยุด ไม่มีรถวิ่งเลยนะคะทุกท่าน รถโล่งมากวันหยุดเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เต็นท์รถของคุณไผ่วันพอยต์นะคะทุกท่าน เต็นท์รถของคุณไผ่นะคะ ก็จะเป็นนวมินทร์ 143 นะคะ 139 บ้านพี่เล็ก 139 ก็ไปดู อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์รถคุณไผ่วันพอยต์ นี่อยู่ตรงนี้ อันนี้เราก็จะไป เข้ามาซอยนิดนึง เข้ามาในซอยนิดนึงนะคะทุกท่าน อันนี้ก็ น้องสาวก็มาทำ อันนี้คือ ตึกดูแล ผู้ป่วยติดเตียงนะคะอันนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสำนักงานของน้องสาวนะคะ อันนี้สำนักงานน้องสาว อันนี้พี่ชายพี่เล็ก พี่ชายพี่เล็กก็จะทำงานอยู่นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นป่านะคะทุกท่าน เป็นป่า เอาลืมเอาแว่นตามา เอาแล้ว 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 ลืมเอาแว่นตามา ลืมเอาลูกกระตามาลุงเลิน ลืมเอาแว่นตามา ลืมเอาลูกกระตามา นู่นป่าผักบุ้งก็จะอยู่ในป่านู่นนะคะทุกท่าน ป่าผักบุ้งก็จะอยู่ในป่า เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อน หาอุปกรณ์ก่อนนะคะทุกท่าน กะละมังก่อนนะคะ เอากะละมังก่อนนะคะทุกท่านจ้า น้องสาวไม่ได้นอนนี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสำนักงานเฉยๆเนาะ สำนักงานบัญชีนะคะ สำนักงานบัญชี เราก็จะไปเก็บผักบุ้งกันนะคะทุกท่าน เดี๋ยวจะ โอ๊ย พี่เล็กไปเก็บผักบุ้งยังไงเนาะ อันนี้รถเบนซ์ก็จะอยู่ในป่าคันหนึ่ง มีรถเบนซ์ รถเบนซ์ก็จะอยู่ในป่านั้นหนึ่งคันนะคะทุกท่าน นี่ เขาเอารถเบนซ์มาจอดไว้ในป่า นี่ก็เป็นป่ากระถิน เป็นป่ากระถินนะคะทุกท่าน โอ้ ถ้ากระถินแก่นะ พี่เล็กก็เก็บกระถินขายได้อีกนะนี่ นี่ อู้ ท้องฟ้าสวยเนาะ นู่น นี่ป่าผักบุ้งมาถึงแล้วนะคะ มาถึงป่าผักบุ้งแล้ว อันนู้นก็เป็นโรงพยาบาลเนาะ เป็นโรงพยาบาลพญาไทนะคะ อันนู้นก็ป้ายวัสดุก่อสร้าง นู่นบ้านพี่เล็กก็อยู่ซอยโน้นนะคะทุกท่าน ผักบุ้งแตกทันพี่เล็กไหมเนาะ ผักบุ้งแตกทันพี่เล็กไหมนะคะทุกท่านจ๋า เสียงกบเสียงเขียด ฟังเสียงกบเสียงเขียดก่อน เอ๊ะ คุณนายเก๋ยังไม่มานะคะทุกท่าน คุณนายเก๋ยังไม่มา พี่เล็กลืมลูกกระตามา นี่ก็จะเป็นป่าอย่างนี้เลยนะคะทุกท่าน ป่าผักบุ้ง ขอบคุณนะคะ ทุกท่านจ๋า ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาชมให้พี่เล็กนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่เล็กด้วยนะคะทุกท่าน บายบาย พี่เล็กจะเก็บผักบุ้งก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ